รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะคะ น้องอ้อมเจ้าเก่าเจ้าประจำจาก NBT พิษณุโลกมารายงานตัวกับคุณผู้ชมแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อ้อมจะพาคุณผู้ชมไปตามหาแรงบันดาลใจในการทำการเกษตรที่อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนี้นะคะเรามีเกษตรกรต้นแบบถึง 2 รูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรแบบกลุ่ม และก็เกษตรกรแบบเดี่ยวนะคะ โดยมีหน่วยงานให้การสนับสนุนนะคะ เนื้อหาสาระของเราจะเป็นอย่างไร เกษตรกรต้นแบบของเราในรายการวันนี้จะมอบแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมอย่างไรบ้าง รายละเอียดเนื้อหาสาระในรายการของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ตามดิฉันไปพบกับผู้ร่วมรายการกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเราเดินทางมาถึงแล้วนะคะสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำรินะคะ ที่นี่เราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกหนึ่งมิติอีกหนึ่งบทบาทของสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้านะคะ นั่นก็คือหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่นะคะ ให้รู้จักโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินั่นเองค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากดรจรัญมากน้อยหัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริ สวัสดีค่ะหัวหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องให้หัวหน้าค่ะ แนะนำสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้านะคะ ให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักด้วยค่ะ
คือสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าครับก็ตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ในการอนุรักษ์ พันไม้หายากในท้องถิ่นของ ตอนปลายของเทือกเขาภูสอยดาวนะครับ แล้วก็ ให้ส่งเสริม ความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับ
ค่ะ
ภารกิจหลักๆของเราตอนนี้ก็คือสำรวจรวบรวมพันไม้ ที่มีการกระจายพันธุ์อยู่ในแถบนี้ แล้วก็เอามารวบรวมปลูกจัดแสดงให้ความรู้กับชาวบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ซึ่ง เราก็มีกิจกรรมการฟื้นฟูประชากรเอากล้วยไม้หายาก ไปปลูกคืนในพื้นที่เดิมนะครับ
ค่ะ
ก็อาศัยตามหลักวิชาการที่ได้ มีการทำกัน แล้วนอกจากนี้เนี่ย เรา ก็ได้ความรู้พัฒนาความรู้องค์ความรู้จากการ ดูแลต้นไม้ในสวนโดยการใช้สารชีวภาพนะครับเพื่อลดการใช้สารเคมี ซึ่งจะปลอดภัยทั้งผู้ปฏิบัติงานเองด้วย แล้วก็ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมด้วย
ค่ะ
ความรู้ที่ได้เนี่ยเราก็เอาจากการใช้สารชีวภาพในสวนก็เอาไปส่งเสริมชุมชนรอบๆให้ทำการเกษตรแบบลดการใช้สารเคมีลง
ค่ะ
ครับ
นะคะจากเมื่อก่อนนะคะเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยนิยมใช้สารเคมีกันมากยุคสมัยนี้นะคะเรามีการส่งเสริมและผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับในการกว่าที่ชาวบ้านใช่ครับกว่าเขาจะเริ่ม
ปรับเปลี่ยนมุมมอง
ยอมรับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์จริงซึ่งหลังจากที่มี ตัวแทนบางส่วนที่เริ่มนำไปใช้ก่อนแล้วเห็นผลว่าผลผลิตดีขึ้นจริงลดการใช้สารเคมีได้จริงแล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้นด้วยตอนนี้ก็มีชาวบ้านรอบๆเนี่ยเริ่มตื่นตัวแล้วก็นิยมใช้มากขึ้นครับ
ค่ะนอกจากการส่งเสริมนะคะในการใช้เขาเรียกว่าสารชีวภาพต่างๆนะคะเป็นการทำเกษตรอินทรีย์แล้วเรายังมีการส่งเสริมให้องค์ความรู้กับเกษตรกรในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
คือนอกจากเราจะแจกจ่ายแล้วเรายังจัดอบรมให้เขาด้วยนะครับว่า
อืม
หลังจากที่ได้รับจากเราไปแล้วถ้าเขาจะเอาไปทำต่อทำเองเนี่ยทำยังไง ซึ่งเรามีการจัดอบรมให้ทุกปีนะครับปีละครั้งครับผม
อืมนะคะแล้วเรื่องการปลูกการเพาะพันธุ์ด้านการเกษตรอย่างงี้เราได้มีการช่วยเหลือเขาบ้างไหมคะ
มีครับที่นี่จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ท่านหนึ่งซึ่งคุณนาวินนะครับซึ่ง ทำจบมาทางด้านพืชสวนแล้วก็มีค่อนข้างชำนาญแล้วก็อยู่ในพื้นที่ชาวบ้านก็เป็นที่ยอมรับกัน ก็จะ อาศัยความรู้ที่มีจากการทำงานในสวนไปส่งเสริมชาวบ้านด้วย รวมทั้งสนับสนุนกลุ่มเกษตรอินทรีย์กลุ่มปลูกผักและพวกนี้ด้วยครับผม
ค่ะจากที่การที่เรานะคะเปิดศูนย์ของเรามา1เลยเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ไม้หายากนะคะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่แล้วก็อีกหนึ่งมิตินั่นคือการให้ความรู้ต่างๆนะคะของเจ้าหน้าที่เองมอบให้กับเกษตรกรประชาชนในพื้นที่นะคะประโยชน์เหล่านี้เกิดขึ้นกับในชุมชนรอบข้างเรายังไงบ้าง
ชาวบ้านเขาก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับนอกจากการจ้างงาน
อืม
ให้มาทำงานในสวนแล้ว
ค่ะ
ความรู้ที่ได้ระหว่างการทำงานที่คุณนาวินเขาก็ถ่ายทอดไปให้เนี่ยเขาก็เอาไปปรับใช้
อืม
ในครอบครัวเองด้วยนะครับแล้วก็รวมทั้ง ต้นไม้ต่างๆอย่างตอนนี้เรากำลังเริ่ม เกี่ยวกับการอนุรักษ์กล้วยไม้โดยให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมหลังจากที่เราเพาะขยายพันธุ์เองแล้วแล้วก็
ค่ะ อืม
ส่งแจกจ่ายไปให้ชาวบ้านในโครงการเนี่ยทดลองเลี้ยงดูก่อนว่า โอเคไหมแล้วถ้าโอเคเนี่ยเราก็จะ สนับสนุนพันธุ์กล้าพันธุ์ไปให้เขา ปลูกเองแล้วก็สามารถจัดจำหน่ายได้ด้วยนะครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเกษตรกรต้นแบบของเรา2กลุ่ม2ท่านนะคะที่ทาง สวนพฤกษศาสตร์นะคะได้คัดเลือกให้เรานะคะ1เลยเป็นกลุ่มผักอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะแล้ว2เป็น
เป็น คุณแลมโบ้จะปลูกพืชผสมผสานครับปลูกพืชหลายอย่างในืพื้นที่
อ ม
ซึ่งก็ทำให้มีรายได้ ต่อเนื่องมาตลอดทั้งปีนะครับ
นะคะเรียกได้ว่าเป็นเกษตรกรต้นแบบนะคะที่สวนพฤกษศาสตร์ได้มีการส่งเสริมองค์ความรู้ต่างๆนะคะเดี๋ยวเราลงพื้นที่ไปกันต่อดีกว่าไปดูว่าเกษตรกรทั้งสองกลุ่มนี้นะคะเขาจะมีวิธีการนำองค์ความรู้จากสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้านะคะไปปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเองและชุมชนอย่างไรกันบ้างและคุณผู้ชมนะคะจะได้รับไอเดียดีๆในรายการของเราในวันนี้เดี๋ยวลงพื้นที่ไปกันต่อในชุมชนกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะและเราเดินทางมาถึงเกษตรกรกลุ่มแรกของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรอินทรีย์ รักน้ำลุ่มน้ำภาคนะคะ และด้านข้างของดิฉันค่ะ คือประธานกลุ่มนะคะ ที่จะมาพูดแนะนำกลุ่มให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกันค่ะ นั่นก็คือร้อยตรีวรรณาวรรณสายประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรอินทรีย์รักน้ำลุ่มน้ำภาค สวัสดีค่ะพี่วรรณา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่วรรณาคะกลุ่มของเราเนี่ยมีสมาชิกกี่คนคะ
มีทั้งหมด 11 คนครับ
11 คนนะคะ เริ่ม รวมกลุ่มกันได้นานหรือยังคะพี่
เริ่มได้ปีกว่าแล้วครับปีกว่าประมาณปี
ปีกว่านะคะแล้ว
ครับ
จากการที่เรารวมกลุ่มกันมานะคะ กิจกรรมภายในกลุ่มของเราเป็นยังไงบ้างคะพี่เราเดินไปคุยไปนะคะ
กิจกรรมของกลุ่มนะครับตั้งแต่ เราเริ่มตั้งแต่เรียนรู้นะครับเรียนรู้ในภาคทฤษฎี
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็เข้าสู่การปฏิบัติ
ค่ะ
การผลิตนะครับซึ่งผลิตตามแผนการผลิตแล้วก็การเก็บผลผลิต ส่งให้กับ บริษัทเอกชนนะครับที่เข้ามารับซื้อ
ค่ะ
ตอนนี้ ในกลุ่มของเราเริ่มจำหน่าย ผลผลิตทางการเกษตรอินทรีย์นี้ให้กับทางบริษัทไป10 เดือนแล้วครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ผลตอบรับก็ ตอนนี้รายได้อยู่ที่เฉลี่ยเดือนละ 80,000 บาทครับ
80,000 บาทต่อ 1 เดือนนะคะแล้วก็จุดเด่นของกลุ่มของเรานั่นก็คือผักที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ครับผม
เป็นผักอินทรีย์ ผักอินทรีย์คือเป็นการปลูกโดยที่ไม่ใช้สารเคมี อันนี้ผักอะไรคะพี่
เป็นคะน้าฮ่องกงครับ
คะน้าฮ่องกงคุณผู้ชมขาคือใบใหญ่มาก ปลูกยังไงคะพี่วรรณาให้สวยแล้วก็แบบ
ครับ
น่ารับประทานแบบนี้
เริ่มแรกนี่ก็ต้องเติมที่องค์ความรู้ครับ
ค่ะ
องค์ความรู้นี่ เราก็ได้รับการส่งเสริมนะครับจาก หน่วยงานตัวแทนของทางเกษตรและสหกรณ์นะครับ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งจะมีทาง เกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็
ค่ะ
รวมกับ พี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยงก็เป็นหน่วยงาน สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนนะครับที่มาเป็นพี่เลี้ยงหลักของเราเนี่ยในการ เริ่มตั้งแต่ไปศึกษาดูงานนะครับแล้วก็จัดอบรม เอานักวิชาการทางการเกษตรเนี่ยมาทำการอบรมในมาตรฐานอินทรีย์นะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอ เข้าสู่กระบวนการผลิตนะครับการผลิตก็คือ1เตรียมดินนะครับให้เรื่องดิน
สำคัญ เหมือนคนจะโตจะใหญ่อาหารต้องดี
ครับครับ ครับ ครับ
ผักจะงามดินต้องดีเหมือนกันค่ะ
ครับครับครับดินนี้ก็ต้องเติมพวก ต้องมีปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ไอ้พวกโรคและแมลงเนี่ยเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับสารเคมีแล้วก็ใช้พวกชีวภัณฑ์แล้วก็พวก
ค่ะ
น้ำหมักไล่แมลงนะที่องค์ความรู้ที่เราได้รับมาเนี่ยครับ
มันสามารถจัดการได้จริงไหมคะ
ได้ครับก็นี่ครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
นี่คือไม่มีสารเคมีแบบ 100% อินทรีย์ออร์แกนิกแบบ 100% คุณผู้ชมงามมากผักแต่ละใบนะคะจะสังเกตเห็นว่าอวบอ้วนน่ารับประทานนะคะใบนี่คือไม่มีแมลงศัตรูพืชรบกวนเลย
อ่าครับ ครับ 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 ครับ
การดูแลผักอินทรีย์นี่ดูแลยากไหมพี่
ใหม่ๆนี่ ก็คิดว่ายากครับแต่ว่าถ้าลงมือปฏิบัติจริงๆมันก็ไม่ยากครับแล้วมันเพลินด้วยคือเพลินหนึ่งก็คือ
อืม อื ม
มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำให้ ตัวเกษตรกรนี่ปลอดภัยใช่ไหมปลอดภัย
ใช่ เมื่อก่อนเกษตรกรนะคะป่วยเป็นมะเร็งกันเยอะเพราะว่าใช้สารเคมีกันเยอะแล้วพอจากกลุ่มเรานะคะ1ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
สมาชิกในกลุ่มของเรา11คนที่หันมาทำเกษตรแบบอินทรีย์ออร์แกนิกแบบ 100% ส่งผลดีต่อเกษตรกรในกลุ่มยังไงบ้าง
ส่งผลดีก็คืออันดับแรกก็คือเรื่องรายได้ครับใช่ไหมรายได้กับครอบครัวเนี่ยเพราะว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่เนี่ย
อืม
มันการประกอบอาชีพมันค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยถ้าเป็นเรื่องเกษตร
ค่ะ
เพราะว่าการผลิตการทำผักอินทรีย์เนี่ยมันเป็นเกษตร เหมือนเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับมันก็เชื่อมโยงเข้ากับ ทางแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ค่ะ
คือตลาดรองรับจุดเด่นคือมันมีตลาดรองรับที่มั่นคงใช่ไหมราคามาตรฐานเพราะว่าเราทำข้อตกลงหรือ MOU เนี่ยกับทางบริษัท บริษัทเขาก็มารับซื้อพรุ่งนี้เนี่ยอย่างเราจัดเก็บเสร็จเตรียมใส่ตะกร้า พรุ่งนี้เช้ารถของบริษัทก็เดินทางมารับถึงที่เลยครับครับผมครับ
เขามารับถึงที่นี่เลยอ้อนะคะแล้วจะสังเกตเห็นนะคะที่นี่จะปลูกในโรงเรือนเขาเรียกว่าผักกางมุงไหมคะพี่
ครับ ในโรงเรือนคือเริ่มแรกในโรงเรือนแต่ว่าผักอินทรีย์เนี่ยเราก็จะขยายออกนอกโรงก็ได้ทำได้ครับต่อไปในอนาคตเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยมันแค่ทำได้แค่ปีเดียวต่อไปนี่ก็จะเป็นขยายเป็นพวกหน่อไม้ฝรั่ง
ค่ะ อืม
พวกอะไรได้หมดแหละครับ
แล้วถ้าไปปลูกข้างนอกไม่ได้อยู่ในโรงเรือนแบบเนี้ยมันจะควบคุมเรื่องศัตรูพืชโรคแมลงสิ่งรบกวนต่างๆยากกว่านี้ไหมพี่
มันก็เป็นบางพืชบางชนิดครับแต่ถ้าเป็นพืชใบเนี่ย
อืม
เราได้เปรียบหน่อยคือว่าทำในโรงเรือนเนี่ยทำได้ทุกฤดูกาลอย่างฤดูฝนนี่มันทำได้ไหมฝนไม่โดนเงี้ยใช่ไหมครับ
อ้อใช่
แต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยผักมันก็สามารถปลูกได้ทั่วไปเราสังเกตดูว่าถ้าตามท้องตลาดเนี่ย หน้าหนาวผักมันราคามันจะถูกผักมันเยอะใช่ไหมแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ย
อืม
ผักกลางแจ้งทำไม่ได้เพราะโดนฝนครับ
ใช่ อ๋อเพราะบางทีฝนในยุคสมัยเนี้ยเขาไม่ได้มาแต่น้ำฝนเขามาเหมือนกับมีโรคมีเชื้ออะไรอยู่ในนั้นด้วยผักของเราก็เลยป่วยไม่แข็งแรง
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราอยู่ทั่วทั้งประเทศนะคะอยากเข้ามาศึกษาดูงานที่กลุ่มเนี่ยสามารถมาได้ไหมคะเพราะว่ายุคสมัยเนี้ยเกษตรกรเนี่ยอยากจะมาทำเกษตรแบบอินทรีย์กันเยอะมากแต่ยังหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเองไม่ได้นะคะยังไม่มีข้อมูลองค์ความรู้ต่างๆสามารถเดินทางมาปรึกษากับกลุ่มได้ไหมคะ
ได้ครับได้ ยินดีต้อนรับ
ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะสนับสนุนสินค้าปลอดภัยนะคะ
ครับ
เป็นผักปลอดภัยออร์แกนิกแบบนี้สามารถมาซื้อกับกลุ่มได้ช่องทางใดบ้างคะเชิญค่ะ
ช่วงนี้การผลิตเนี่ย เราหลักๆแล้วก็คือส่งให้กับทางบริษัทไปก่อนนะครับแต่ว่า ถ้า ใครต้องการที่จะ สมมติว่าถ้ามีแขกหรือว่าแขกผู้ใหญ่แขก VIP หรือว่าแม้แต่ส่วนราชการ เข้ามาศึกษาดูงานนะมันก็ สามารถ จำหน่ายให้ได้นะครับ
มีผักอะไรที่ขึ้นชื่อของกลุ่มของเราบ้าง
เป็นบางส่วน ก็มีคะน้านี่แหละครับคะน้ากับสลัดนี่ครับคะน้าฮ่องกงคะน้า ส่วนมากก็จะเป็นคะน้าฮ่องกงนะครับคะน้าฮ่องกงเนี่ยที่เขานิยม
ขายดี
ครับแล้วก็เป็นพวก สลัด พวกคอสพวกกรีนโอ๊ก
จะขายดีค่ะขอช่องทางในการติดต่อด้วยค่ะ
ครับ ช่องทางการติดต่อก็ติดต่อที่ถ้าเบอร์ของประธานเลยก็เบอร์ 0934753890 ครับ แล้วก็มันก็จะมี ที่เรา มันก็จะมีเฟซ ของสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับที่เขา เชื่อมโยงให้อยู่นะครับในเรื่องเครือข่าย
ก็สามารถ เข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่วรรณามากๆค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะดิฉันนะคะขออนุญาตพักชมแปลงสวยๆกันสักครู่นะคะไปชมพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มเนี่ยเขากำลังตัดผักกันด้วยนะคะแล้วก็ในช่วงต่อไปเราจะไปพบกับเกษตรกรต้นแบบของเราอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้มีการทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะเกษตรต้นแบบของเราในรายการวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายๆคนที่อยากทำเกษตรแบบพอเพียงจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าได้ทราบกันค่ะ
ครับผมร้อยโทวิมานตอแก้วครับเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์ศิลปาชีพภูขัดภูเมี่ยงภูสอยดาว ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ภูขัดภูเมี่ยงภูสอยดาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ สำหรับหน่วย ตั้งอยู่ที่ กองพลม้าที่ 1 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 ค่ายพ่อขุนผาเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ซึ่งเข้ามาเป็นหน่วยงานในพื้นที่ด้านความมั่นคง สำหรับบทบาทที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมเกษตรกรก็คือเป็นหน่วยเกี่ยวกับอำนวยการประสานงานกับ ส่วนราชการที่มีบทบาทในการส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ครับ ทำให้ประชาชนในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นครับทำให้คุณภาพชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ดีขึ้นครับ
คุณผู้ชมคะมาอำเภอชาติตระการสำหรับใครที่อยากหาแรงบันดาลใจเกี่ยวกับการทำเกษตรแบบพอเพียงนะคะพลาดเกษตรกรต้นแบบของเราท่านนี้ไปไม่ได้เลยนะคะชื่อในวงการของพี่เขาคือพี่แลมโบ้ค่ะแต่ชื่อจริงของพี่เขานั่นคือพี่มนัสเมืองนาคนะคะส่วนพี่แลมโบ้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ถามก่อนว่าแลมโบ้นี่เป็นชื่อหรือเป็นฉายาคะ
อ๋อเป็นฉายาครับผม
เป็นฉายาคือเพื่อนตั้งให้
ครับผม <chuckles>
ก็เลยได้เป็นที่มาของสวนพี่แลมโบ้คือฉายาเป็นแลมโบ้เพื่อนตั้งให้นะคะ
ครับผม
พี่แลมโบ้ขออนุญาตเรียกพี่แลมโบ้พี่แลมโบ้ทำสวนมานานกี่ปีแล้วคะ
ครับ ประมาณ20กว่าปีแล้วครับผม
20 กว่าปี
ฮะผม
แล้วสวนพี่แลมโบ้คือมีชื่อเสียงมากในวงการคือใครที่กำลังมองหาในการทำสวนแบบพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วก็เกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานคือต้องมาที่นี่เพราะอะไรพี่แลมโบ้นะคะถึงทำแบบนี้ ทำไมถึงยึดหลักแบบเศรษฐกิจพอเพียงทำไมถึงปลูกอะไรแบบผสมผสานแบบนี้คะ
ก็ถ้าเราปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะฮะมันก็จะ มีปัญหาเรื่องไอ้พืชที่ว่าขายราคาไม่ได้แล้วก็มีหนี้สินกับเกษตรกรนะฮะแต่เราปลูกเชิงผสมผสานแบบนี้แล้วเราสามารถอยู่ได้สามารถแก้สถานการณ์เศรษฐกิจ
ค่ะ
พอเพียงได้อย่างสบายแล้วครับเพราะเรามีพืชหลายตัวนะฮะ
อืม
พอหลายตัวอาจแต่ว่าเราอาจจะมีรายได้จาก พืชอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาเสริมกันครับหากว่าตัวนี้มีอย่างตอนนี้เห็นวิกฤตของปาล์มน้ำมันนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ราคาตกต่ำ
อืม
ตอนนี้ก็ขายที่นี่ประมาณบาท40นะ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีตัวอื่นมาเสริมอย่างมะนาวหรืออะโวคาโดอะไรเงี้ยฮะมาเสริมได้ทำให้เราอยู่ได้ครับผม
มาเสริม ค่ะพี่แลมโบ้ทำเกษตรตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะ
ก็ประมาณ20กว่าปีครับผม
20 กว่าปี
ครับผม
บนเนื้อที่กี่ไร่คะ
ประมาณ15ไร่ครับผม
15 ไร่
ครับ
ย้อนไป 20 กว่าปีณสมัยนั้นคนมองพี่แลมโบ้ว่าพี่แลมโบ้ทำอะไร เราณวันนั้นเนี่ยเราตั้งความหวังเราพูดกับตัวเองเอาไว้ยังไงเราฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคกับคนรอบข้างที่มองเราว่าแลมโบ้ทำอะไรน่ะได้ยังไงคะพี่แลมโบ้
ครับ คือแรกๆเรามาอยู่กันนะฮะเราก็ ไม่รู้ว่าเราจะหากินในช่วงไหนเพราะนี่เป็นพื้นที่บนเขาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราเอ๊ะเราจะปลูกอะไรดีเรามาคิดดูเอ๊ะเราน่าจะปลูกแบบแต่ก่อนเขาเรียกว่าสวนผสมผสานเนี่ยนะฮะที่เราจะอยู่ได้
ค่ะ ใช
เพราะพื้นที่นี่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะปลูกอะไรที่ว่ามันจะเป็น
่
ให้เรามั่นคงได้ใช่ไหมเราก็เริ่มต้นจากนั้นมาแต่แล้วก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดนะฮะ
อืม อา
ไม่ใช่ว่าจะ เห็นเหมือนปัจจุบันนี้ครับแรกๆนี่ผมปลูก
ค่ะ
เป็นไม้แบ่งเป็น4โซนนะฮะเป็นสวน
ค่ะ
ลักษณะแบบเป็นมีมะม่วง มีลำไยนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีขนุนมะขามหวานแต่แล้วก็ล้มเหลวครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศบนที่นี่นะฮะ
อือฮึ อ้อ อา
อย่างมะม่วงเขาออกผลมาเขาก็ จะเป็นเชื้อรานะฮะแล้วก็ต้องรักษาใช่ไหมฮะ
อืม
มะขามหวานก็ไม่ค่อยออกอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอเราอยู่ต่อมาแล้วจากนั้นเราก็ใจถอด
อืม
เราเปลี่ยนใหม่กลายไปปลูกไม้เศรษฐกิจเลยปลูกไม้สัก
ปลูกไม้สักเลย
ทั้งหมดเลยฮะทั้งหมดเลย
ค่ะ
พอปลูกไปแล้วก็มีปัญหาเรื่องด้าน กระเป๋าไม้ใช่ไหมเพราะว่าเราอาจ
อื ม
แปรรูปไม่ได้
ใช่
เพราะที่นี่เป็นโครงการพระราชดำริใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยผิดหวังอีกแหละ
ผิดหวังอีกทำยังไงอีก
ต่อมาก็เลยมาคิดเอ๊ะทฤษฎีใหม่สวนผสมผสานเราเอามาเข้ากันได้ไหมก็เลยมาจับเริ่มทำใหม่
อืม
เลยปลูกปาล์มนี่ยึดเป็นพืชเศรษฐกิจใช่ไหมฮะอย่างน้อย
เป็น เป็นไม้หลักของเรา
เราได้ขายแหละถูกแพงได้ขาย
ค่ะ
ต่อไปเอ๊ะทำไมปาล์มมีปัญหาเรื่องราคาตกต่ำเดินเครื่องบนกันแล้วเราคิดเอ๊ะถ้าเราปลูกอย่างนี้คงไม่ได้
อืม
แล้วก็เลยปลูกผสมผสาน
อ๋อ
เราต้องลงมีรายได้เป็นปีเป็นวันเป็นอาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ทำให้เราอยู่ได้ก็เลยเข้ากับทฤษฎีของในหลวงของเรา
อืม ค่ะ
ครับเศรษฐกิจพอเพียง
ใช
ตัวนี้เราซึ้งมากแล้วครับเราคำตอบรอยของท่านครับ
่ ใช่ เราอยู่ได้ด้วยคำว่าพอเพียง
ถูกต้องครับผม
เราชอบอะไรเราทานอะไรเราก็ปลูกเหลือเราก็นำไปแบ่งขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเรา
ถูกต้องครับผมครับ
ทุกวันนี้บนพื้นที่15ไร่ของพี่แลมโบ้ปลูกอะไรบ้างคะเล่าคุณผู้ชมฟังหน่อยอะปาล์มเป็นหลักละยืนต้นหนึ่งละปาล์ม
ครับผมเรามีปาล์มน้ำมันนะฮะแล้วก็มีอะโวคาโด นะแล้วก็มีมะนาว
ค่ะ
ก็ มะนาวอะโวคาโดหลักๆแล้วก็เราก็ปลูกผักสวนครัวครับพวกถั่วพวกมะเขือ
ผักสวนครัว ใช่ที่เห็นอยู่ด้านข้างใช่อันนี้คืออะไรคะพี่
พวกฟัก ครับ นี่คือโกโก้ครับผมนี่ปลูกเสริมอีกครับ
ต้นโกโก้นี่คือปลูกเสริมขึ้นมาอีกนะคุณผู้ชม
ครับเรายังไม่หยุดฮะเราก็เดินหน้าไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยๆเพราะพื้นที่ของเรามีเพียงแค่เรามีแรงมีใจที่จะสู้กับมัน
ครับผม
แค่นั้นเองแล้วตอนแรกพี่
ครับ
แลมโบ้รู้สึกท้อไหมคะทำแล้วก็อื้อฮือมันไม่เหมาะกับพื้นที่ต้องเปลี่ยนอีกแล้วเราให้กำลังใจตัวเองยังไงอะพี่
แรกๆท้อมากๆครับนะเราแต่ว่าเอ๊ะ คือถ้าเรายึดอาชีพนี้แล้วเนี่ยเกษตรกรเนี่ยเราต้องหาต้องสู้ครับผมเพราะชีวิตผมเคยรับจ้างมาตลอดใช่ไหมเราอยากมาอยู่แบบนี้คืออาชีพเกษตรกรเป็นที่ที่อิสระใช่ไหมเรามีความสุขอยู่กับเขาเนาะคือเราไม่ไปหวังผลกำไรอะไรมากมายแค่เรามีอยู่มีกินมีใช้เหลือใช้แบ่งขายไป
ค่ะ
คือเราต้องประมาณตัวเองนะฮะ
ใช
ครับเราก็เลยเอานี้เป็นหลักเลยไม่ท้อถอย
่ อือฮึ
ยิ่งชื่อแลมโบ้อย่างเพื่อนเขาตั้งให้ฉายาแลมโบ้นะ
ค่ะ
เขาเห็นตัวเล็กๆอาจจะทำงานไม่ค่อยคล่องแคล่วอะไรนะ
อืมๆ
เราก็ยิ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เราต้องสู้
ฮึดสู้
เขาเลยเรียกแลมโบ้ตัวนี้
เพราะว่าใจสู้
ครับผม
เล็กพริกขี้หนูค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ครับผม
ค่ะ แล้วสำหรับคุณผู้ชมนะคะชมรายการของเราอยู่ทั่วทั้งประเทศเลยพี่แลมโบ้อยากจะมาตามหาแรงบันดาลใจนะคะอยากจะให้พี่แลมโบ้เนี่ยเป็นต้นแบบให้สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่สวนได้ไหมคะ
ครับผม ได้ครับ
ขอช่องทางในการติดต่อหน่อย
อ๋อตอนนี้เดี๋ยวก็คงคือตัวผ่านสวนพฤกษ์ก็ได้กับหัวหน้ายักษ์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ผมยินดีต้อนรับตลอดวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดขัตฤกษ์อะเพราะช่วงนี้ผมยังทำงานอยู่
ค่ะ ก็สามารถเข้ามาศึกษาดูงานกันได้นะคะสำหรับคนที่อยากทำนะคะ
ครับผม ครับผม
การเกษตรแบบเกษตรพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรผสมผสานที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่อยากให้คุณผู้ชมได้มาศึกษาเรียนรู้กันนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปปรับใช้ในพื้นที่ของคุณผู้ชมนะคะ เชื่อได้ว่าพี่แลมโบ้นะคะ มีองค์ความรู้อีกมากมายเลยนะคะ ที่จะมอบให้คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็มีทีมงานไม่ว่าจะเป็นพี่ยักษ์นะคะจากสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำรินะคะ
ครับผม
ก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แลมโบ้มากๆนะคะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ที่มาพูดคุยแล้วก็มอบแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทางด้านของสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริมากๆนะคะ ที่สนับสนุนด้านข้อมูลให้กับรายการของเราในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้น่าเสียดายเพราะว่าหมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคแล้วนะคะ ครั้งต่อไปดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปตามหาแรงบันดาลใจในการทำเกษตรที่จังหวัดไหนก็ต้องรอในการติดตามรับชมนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆจากเราในรายการวันนี้สำหรับวันนี้อ้อมพร้อมพี่แลมโบ้และก็ทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ